สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับการรับตัวหรือว่าการเลือกตัวละครกันนะครับผม นี่ก็ด้านซ้ายบนด้านขวาบนอันนี้แบนกันปกตินะครับฟลอเรนติโนแบนเป็นบางตาเท่านั้นนะครับ สองตัวที่เห็น เอาเป็นตัว meta แล้วกันนะครับถ้าอยากเล่นง่ายๆนะ เอาเป็นโอเมนไปเลย อ้อย ชนะริกเตอร์เอ้ยไม่ใช่อ้อยชนะริกเตอร์อะไรล่ะโอ้ <laughs> รั่วเลยโอเมนนะครับ ถ้า 1-1 split lane ชนะอ้อยแล้วก็ลิกโอ้ my god ชิบหายเลยลิกเตอร์โรมมิ่งอันเลน offlane ไอตัวนี้เราแพ้หนักมากนะครับ ที่มีชนะเลยชนะทั้ง4ตัวเลยที่เขาเลือกมานะครับผมเราแพ้หนักๆอยู่ตัวเดียวอันเลนนะครับผมซึ่งใน fight เราก็ต้องระวังนั่นแหละประมาณนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวเกมได้เลยครับ Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติมได้ 24 ชั่วโมงโปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบใช้เพียงแค่ Open ID สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกงคุ้มทุกโปรโมชั่นอยากเติมเกมประหยัดราคาถูกทักมาเลยที่ @line Golden เติมเกมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับส่วน Facebook Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม อ๋อ หลบข้างหลัง หลบข้างหลังได้โย คือแพทช์นี้มันไม่ได้ล็อกขาแล้วนะครับผม ก็ลองชนดู จะใส่กูเต็มที่จะใส่กูเต็มที่อย่างเดียวเลย ลองซัดกันดูล่ะหยอกหยอก ลองซัดกันดูไหมล่ะลองซัดกันดูไหมล่ะซัดกันดูไหมล่ะ เล่นกับเลนต้องเดินถอยหลังตลอดนะครับดึงมาถอยหลังดึงแล้วตีดึงแล้วตีอะไรนะทำนองนั้นนะครับ นี่ผมจะเก็บ stack นะเก็บ stack จากนกคูกแล้วก็เอาแบบไปใส่เขาเลย ใส่เลย ดึงหลัง เดินไปข้างหน้าหน่อย ดึงหลัง ดึงดึง ดึง โอ้ยถ้าเกี่ยวโดนนะมึง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคแยกย้ายกลับกันกลับไปกลับบ้าน เพื่อนผมเปิดเข้าไปแล้ว โย่ โคตรคอมโบคอมจ่อย ชิบหายแล้วเพื่อนโดน โอเคล้าง ไม่ล้าง สวย น่าจะเดือดนะเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะเดือดนะครับผม คือตัวละครฮีโร่เนี่ยโหดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตั้งแต่ไฮยาตงไฮยาเตะถือเลน คือฝั่งผมก็โหดนะ ตอนนี้น่าจะมีดุเดือดนะครับ
An ally has been defeated.
ตอนนี้เราก็ ดูเพื่อนไฟท์กันไปก่อนโอเมนมันต้องรับเลนกับอาเรนให้ได้นะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เวลาเขาหายก็ quick chat บอกเพื่อนนะครับศัตรูหายไปแล้วระวังตรงนี้อะไรอย่างไง ล็อกได้นะเว้ย บอกเลย โอ้โห เวรกรรม มันกดโอ้โหแกทำให้ฉันดูแย่ เล่นสุด เพื่อนเล่นสุดจัด เพื่อนเล่นสุดจัด สุดจัดประหลัดบอก กูมึนไปหมดแล้วเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา ดึงให้ เสียฟิก เล่นกันโคตรเดือดเลยว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค อาเลนอยู่ตรงนี้ ซัดกันอีกรอบอ่ะ ซัดกันอีกรอบเอาก่อนครึ่งหลอด หูย หูย มันเกินไปเปล่า ไม่ถึงห่าเอ้ย คือตอนแรกเราซัดกันไปก่อนเลยนะครึ่งหลอด แล้วแม่งซัดผมเกือบตาย โคตรเวรตะไล คือมันยิ่งตีหลายๆฮิตนะครับมันก็ยิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรวะแพทช์นี้มั้ง ได้ตีนู่นตีนี่แรงขึ้นนะครับผม stack ของมัน8กับ16เมื่อกี้มันน่าจะตัน16นะครับมันก็เลยแบบโหโคตรถึกนะแล้วยิ่งตอนที่เขากด ulti ด้วยลงมาผมมี damage ผมก็ต้องกด off เข้าไปก่อนนะครับ หรือถ้าใครบอกว่าเล่นโอเมนไม่เคยเห็นแพ้อะไรเลย ลองดูดีๆนะครับ ตัวแม่งบันไหลนี่ บันไหลดิ
Enemy has been defeated.
ได้อยู่ มาโดดใส่ผม
You have defeated an enemy.
โอเค ไฟนี้เปิดให้สวยคือถ้าดาซี่ไม่กด skill หนึ่งไม่ทันเนี่ยก็สามารถล็อกได้แบบเมื่อกี้นะครับคือช่วงแรกผมอาจจะ พลาดไปหน่อย
Your team has destroyed a tower.
ลนๆช่วงต้นเกมมัน กดดันฝั่ง offlane ไม่ได้เยอะสักขนาดนั้นโอเมนเกมมันก็จะไม่ฉีกนะครับคือมันทรงๆยิ่งทรงๆมากเท่าไหร่ อาเลนมันจะยิ่งเทพเท่านั้นนะครับผมในเลนนะ ไหนวะ quick chat ไม่มีแบบแยกดันเลนเหรอ มีแต่ล้างเลน ล้างเลนนี่ก็คือแบบเคลียร์ creep นะครับ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้รีบออกตัดเลือดไม้เพื่อนก่อนเลย จริงถ้ามีตัดเลือดผมคิดว่าน่าจะสวนได้อยู่ตอนที่เลเวล9เลเวล10นี้นะครับ แต่ถ้าได้ของแบบ2ชิ้น3ชิ้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เริ่มที่จะไม่เล่นกับเขาแล้วนะ ลำบากมากนะครับ เพื่อนปิดขวา โอเค ล็อกไว้ไม่ให้แบบไปฝั่งขวาเร็วนะครับ เพราะเห็นคลิปด้านขวามันดันขึ้น เยอะพอสมควร เดี๋ยวฝั่งเขาก็กันได้นะ เราก็เวทไปนะครับ
Your team has destroyed a tower.
อันนี้เซตตามของเขาเลย ไม่ใช่เซตตาม set item ที่ต้องสู้กับอเลนในเลนนะครับผมตัดเลือด Talon Shield of the Lost นะครับ เพื่อนมาทันปะวะ โอ้โหเกินโอ้โห
An ally has been defeated.
ไม่สับแบบไม่สนใจใคร
You have been defeated.
กูโดนลุมซะด้วย
Enemy double kill.
ไม่เกินไปว่ะ
Legendary!
เกมแบบว่าตึงจัด ฟิก1วิ เอาตัวนี้ สวย
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่โอ้โหพลังมังกร
Double kill.
แรงชิบหาย
Enemy onslaught.
สวน
Enemy double kill.
มีแต่ตึงๆว่าทีมกู
Down.
โอ้ยครับเข้าสู่โซน15 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ผมจะต้องไป ออเลยแล้วกันนะครับยิ่งแยกโดนเลนสวนแน่นอนนะครับ เก็บสแต็ก แม่งเอ้ยหลบกูอีกแล้ว ตัวหลัง
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ดึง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 ถอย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 แม่งหลบกันเก่งมากตานี้ล็อก ว้าว ว้าวบ่อยมาก โอเคสวยแล้ว ยังดีนะที่เรายังมีหยานเลทเกมอยู่นะครับ ต้นเกมเราแบบ คือมันเล่นยาก เอามาชนะทั้ง4ตัวก็จริงโดนเลนแม่งกดเลนทีเดียว โอเมนแบบทรงๆไปเลย โอเคตอนนี้ทำเลนก่อนนะครับดูเหมือนเพื่อนจะยังไม่ปล่อยนะ รอลิเลน่าเกิด อันนี้ผมออกมาเป็น ไอ้นี่สร้อยเขียว ชุด damage 2ตัวนะครับไฮยาเตะ อาเลน
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ออกพวก HP เยอะๆมาเลยดีกว่านะครับคือเกาะแม่งก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ ถ้าเราออกเกาะมาปุ๊บเลือดเราน้อยน้อยกว่านี้นะครับก็จะโดนเขาสับแป๊บเดียว เอาละกลางเข้า สวย ล็อก โอ้ยว่าแล้วแม่ง คือดูรอดู
Team has destroyed a tower.
ไฮยาเตะอยู่นะไม่มีพีโรไฟอีก ตอนแรกผมแม่งทำทรงจะไปล็อกดาซี่เว้ย รอให้ไฮยาเตะลำแม่งมีพีโรไฟโคตรเซ็งเลย รอ Dark Slayer เกิดอีกทีนะครับ ตอนนี้มันๆกันไปเลย
Let there be darkness.
กูจับ หนึ่งจับหนึ่ง โอ้แม่งไม่ล้มด้วยโอ้ชิบหาย
Defeated. An ally has been defeated.
ปล่อยให้เตะล่วง
An enemy has been defeated.
โอเค
Yes, yes!
มาแล้วจ้า ตีอยู่ปะน่ะ ล็อกตัวปัญหาไว้ก่อนเลย ลุมตัวปัญหาก่อน แยก ตาย
You have defeated an enemy.
ตาย
Double kill.
มีก้อเกิดกูมีก้อเกิด หนึ่ง สวย
Shut down.
อุ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
Defeated.
นี่ตอนนี้เขาออกที่เขียวมานะครับแล้วก็ให้เพื่อนเคลียร์ไปก่อนเดี๋ยวเราจะแทงให้อีกทีตอนที่เข้าป้อมนะครับ ไฮยาโต ไฮยาโตตัวเดียว
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
โอเคเลือดเต็ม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 เว้ยเลือดเต็มเว้ย มันมี Purify
An enemy has been defeated.
โคตรเดือดโคตรสนุกนะครับ นี่ขนาด เอาโอเมนมาก็โดนแบบโดนเขาเรียกว่าโดน counter lane ไปนะครับก็โดนแบบโดนกดโดนทรงๆนะครับผมมันก็จะเล่นยากหน่อยใน offlane นะครับผม ก็ประมาณนี้เพื่อนแบกผมนะตอนนี้ก็ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์โคตรเหนื่อยเลยว่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับเกมแม่ง22 นาทีอ่ะ